นี่ครับเพื่อนๆครับ Yongyuth นะครับ พบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากว่าตอนสายได้เข้าไปเก็บมะรุมที่สวนคลองห้ามา ตอนนี้ก็ได้นำมาแปรรูป เห็นว่าฝักใหญ่ได้น้ำหนักดี10ฝักก็ได้แล้ว1 กิโล ครับถ้าฝักเล็กๆแบบนี้ก็ ต้องใช้เวลามากให้เท่าตัว ครับฝักใหญ่นี่แม่ค้าก็ชอบ ตลาดนิยมทั้งแม่ค้าขายผักและแม่ค้าขายแกงครับชอบฝักใหญ่ๆครับ ฝักใหญ่ๆแบบนี้ครับ คือนำมาแปรรูปแล้วมันจะได้เนื้อได้หนัง ฝักขนาดนี้ก็ฝักนี้ก็ขีดหนึ่ง ใช้เวลาไม่มากจะได้แล้ว1 กิโลเนี่ย10ฝักเนี่ย อันนี้10 ประมาณ12 ฝักได้แล้วกิโลหนึ่ง เห็นว่าฝักใหญ่เริ่มจะทุ่นเวลาในการแปรรูปนะครับ ครับย้ำอีกครั้งนึงมันครั้งที่100เท่าไหร่ไม่ทราบ ว่าถ้าใครมีมะรุมอย่าปล่อยให้มันแก่แห้ง เสียไป เก็บแล้วก็มาแปรรูปแบบผมนี่ไปนำเสนอแม่ค้าขายผักแม่ค้าขายแกง เขาใช้ทุกตลาดครับ เขาใช้ทุกตลาดและใช้ทุกวัน ครับไปถามดูได้เลย ครับ แม่ค้าขายผักทุกตลาดก็จะต้องมีมะรุม ที่เขาไม่มีเพราะบางทีมันไม่มีคนไปส่งเขา เขาก็ไม่มีขายนะครับ แต่ว่าถ้ามีเขาขายได้นะครับลองไปติดต่อดูนะครับ เพื่อนๆใครที่มีมะรุมปลูกไว้นะครับอย่าปล่อยให้มันแก่มันแห้งไปเสียของนะครับ นำมาแปรรูปแบบผมนี่ ตัดเป็นท่อนๆนี่ นำเสนอแม่ค้าขายผักแม่ค้าขายแกงตกลงราคากันว่าใช้ขนาดนี้จะให้กิโลละเท่าไหร่นะครับตกลงกันนะครับง่ายๆครับ ทำงานที่บ้าน work from home หรือ work at home ครับ ที่สำคัญได้ออกกำลัง และที่ชัวร์ๆก็ได้ตังค์ใช้นะครับอันนี้เป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ ฝากไว้นะครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม